วันนี้เรามาฟังเสียงไหมไทยนะครับ อะไรไหมไทยนะ เพราะเราเพลงเราเสียงไหมไทย
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ เราจะได้ฉันก่อน จากใจดวงนี้ที่บ้าน ละเมอ คิดถึงเธอไม่วัน ที่เดินฉันบนแดน เพื่อไป มาไปก็สีหัวใจก็บาง
ประธานโทษก็เสียงน้อยครับ รบกวนเอาดอกไม้ผมหน่อย ครับ
สายที่เป็นที่ว่าจับเป็นนั้นไปบ้านสิ เป็นแค่เขานั้นเป็นเขาว่า ทิศทางดังจะเป็นที่วันนั้นเรามาจะเรื่องตัวเราแต่ตายหัวใจที่อยู่เราบ้านที่เราเป็นวันวางทาง ที่เราบอกสบาย ที่เราบอกสบายไม่เป็นไรเราก็จะบอกว่า ไม่ได้อยู่สุขไม่ได้อยู่สุข คนบ้า ได้นั่งบ้านกันแล้วว่า โอ้ว่าตามกูได้กันทางจะรวม สิ่งที่ขอเคยต่อไป แม่มันจะมาอยู่สิ่งของบ้าน กุหลาบเป็นเจ้า หัวใจ จงว่า วันเด็กก็ชักจ้า จงตัวมา เห็นสักยาว ไอ้พ่อคนสงเไอ้พ่อคนสง เราก็ใช่ก็สงได้ของ ส่ง สวัสดีครับผมไอ้ไข่อุไรพร สวัสดีครับผมลูกแม่อุไรพรครับ ลูกอายุคุณประมาณรถ รถคนดีดาวดวงเชียวกันดีกว่าบรรดา ดวงมาลำอยากดังเลยสักอย่างส่งบอกมา สู่
ร้องดีเวลาเขาอยากไป
ไปทำมาสบายน้อยบอกเอามีไปพายใส่หัวใส่ตัวหัวเอาเป็นลมหนาวภาษาผสมนี้ไปสมอยู่สาย สบายเจ้าบ่มา หรือใส่ชุดดาวเพื่อตามบักเพื่อชีวิตนางเอกหมอลำสาวชุดดำคนไว้ก็เป็นผมอยู่เพื่อชีวิตสิ่งได้ของดาว บอกดาวดีเทียนเพื่อนที่ไม่มาอะไรเต้นไปลำไป ได้หัวใจลามหัวใจไอ้ชอดที่หัวแต่สาวกับลามให้น้องที่มาช่วยดามหัวใจหมอลำชา ลมโตสิตาเป็นคนลมคนเอาเป็นลมโตสิตาเป็นคนลมคนเอา ดาวที่สาวไว้เป็นหัวใจบ่ดำ คนงามไปลูกหมอลำอยากเมาหลงแต่ตาหัวอยู่รอก็แค่ที ขอบคุณครับ สาวเราก็คงไม่รักคุณ หมอลำ สาวที่เคย
วันที่สาวถูกลอตเตอรี่
โอ้ครับ
ที่สอง ที่สามที่สี่
ไปดังเสียงขับรถสักไปดังเสียง
แรก
น้องว่าแข่งเนี่ยเอา สาวเป็นคนสาวแต่ สีหลังแบบเรียนว่า เรื่องการมาสาวไปแบบ แต่ว่าคุณก็จะว่าเปลี่ยนว่าบ้านแดงใหญ่หัวใจสาว อินหัวสาวปากลาม เจ้ายังขี่มาเนี่ย ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับสวัสดีครับผมไอ้ไข่อุไรพรครับผม สวัสดีครับผมลูกแม่อุไรพรครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่งดงามมากของน้องสาวที่แสนสวยเจ๊หนุ่ยนะครับให้ทิปมา200 บาทขอให้ย้อนรอยไปหาท่านสัก200 ล้าน
ขอบคุณ
งวดนี้ราศีที่ถูกทำลัคนากับราศีพฤกษ์เลข7ข้างล่างเด่นมาก
ครับ
อีกสักครู่เราจะปล่อยหวยซองครับแขกผู้มีเกียรติข้างล่างเลข7เด่นมากแต่ว่า4นี้ลอยอยู่ด้านบน4อยู่ด้านบนนะครับแขกผู้มีเกียรติอย่าลืมอย่าพลาดแต่4กับ7นี้มักจะคู่กันมันอาจจะลอยลงมาข้างล่างหนูครับโอ้ยเลขสวยมากเลยนะครับ
เลขอะไรครับ
ไม่ฮะหนูนี่สวยมาก หนูจ๋าเต้นลีลาเป็นไหมครับ
มี
หมอเลข36โตไหม36โตไม่บอก
โอ้ยน้อง
ตลาดอุดหนุนอุดหนุน
จ้า
เออ
เออ
ถ้าไปก็ได้เถอะ
จ้าจ้า
เออ
ไปกันเห็นว่าขายเลขเนาะเขาย่างมากก็เรื่องเลขย่าง
จองเท่าไหร่ล่ะจนพ่อก็เอาไปแล้วบ่ล่ะ
นั่น
เออ สื่ออุดหนุนนะพี่น้องเด้อ
จ้า
ครับ47ครับกับผู้มีเกียรติข้างล่างนะครับ ถ้าไม่ออก47ผมก็ไม่รู้จะมามองหน้า
อันที่เกียรตินี่เลยพ่อ
ครับ
101ที่เกียรติ
ใช่ล่ะนี่แหละบ่ล่ะ
นี่เหรอ
เข้าไปแล้วเจ้านั่นเอาใกล้แค่กันไหนล่ะ ต่อไปก็เป็นนักร้องในวงในทีมงานต่อไปพบกับพระเอกรูปหล่อ นักร้องหัวแก้วหัวแหวนของทีมงานรถแห่ของเรานะครับอาเชิญจ้า
ผมบอกพ่อ
ครับ
ผมบอกครับ
เอามึงเจ้ารูปหล่ออยู่บ่หรอ
กัดรออยู่ครับผม
หน้าเจ้าจะมันสิทธิพรสุนทรพจน์นะบ่ล่ะ
โอ้ยไอ้ที่พี่พรนะบอกครับ
ว่าไม่เลข11แม่บอกเลย
โอ้ยพอดีใจแต่ได้คือคนดังสร้างผมคือพ่อแต่ครับมาคือพ่อผมมีที่ดีใจก็ดี
ปากก็คือบริษัทดังคิ้วดก
ครับผม
ก็ซบผม
ครับ
โอ้แน่นอนนี่เหลือหุ่นแก้มขึ้นกันแห้งสิทธิพรสุนทรพจน์
เบอร์มองฟ้าหมดบ่พ่อ
โอ้ยสุดจะเรื่องอะไรบ่
โลกได้ครับ
อยากฟังแห้งครับอาเจ๊หนุ่ยเตรียมจบรางวัลหน่อยนะครับ ถ้าไม่จบก็ลากไปตบหลังเวที อะไรนะเพลง